สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยนะครับ ในกรณีที่ท่านมีข้อมูลในลักษณะแบบนี้นะครับ แล้วท่านต้องการที่จะสร้างกราฟเป็นรูปนี้นะครับ เป็นรูปนี้นะฮะท่านจะสร้างได้อย่างไรนะครับ ลองดูก่อนนะครับ ท่านลองดูนะครับ ถ้าครอบข้อมูลตรงนี้นะครับ เดี๋ยวตรงกราฟนี่เดี๋ยวขอย้ายไปก่อนนะครับ ถ้าท่านครอบข้อมูลตรงนี้นะครับ ปกติเราจะไปตรงนี้นะ insert นะครับ แล้วก็เลือกตรงนี้นะครับ เลือกกราฟออกมา ก็จะได้กราฟแท่งออกมานะครับ จะพบว่านะครับ กราฟในลักษณะนี้เนี่ยจะไม่สามารถจะสร้างเป็น stack graph หรือกราฟซ้อนกันได้นะครับ ถ้าท่าน change chart type ไปก็ไม่ได้นะครับ เพราะว่าในลักษณะของข้อมูลนะครับ เป็นแบบนี้นะจะไม่สามารถสร้าง stack graph แบบนี้ได้เลยนะครับ ถ้าท่านต้องการสร้างให้เป็นแบบนี้ด้วยข้อมูลที่มีอยู่แบบนี้นะท่านต้องทำอย่างไรนะครับ ลองสังเกตดูนะว่ามันจะมีวิธีการอยู่นะครับ ตรงนี้เดี๋ยวขอออกไปก่อนนะครับ เพราะว่าไม่ได้นะ ท่านต้องทำแบบนี้นะครับ ให้นำข้อมูลที่ท่านต้องการจะต่อเนี่ยมาวางข้างล่าง สมมุติว่าท่านต้องการจะนำข้อมูลตรงนี้มาต่อจาก plan นะฮะ plan 2013 มาต่อจาก plan 2012 สมมุติแบบนี้นะครับ ให้ต่อแบบนี้นะส่วนตรงนี้เราไม่ต้องการซ้อนก็เอามาไว้ใกล้ๆกันนะครับ มาไว้ใกล้ๆกัน ลองครอบข้อมูลตรงนี้นะครับ insert นะครับ เลือกกราฟตรงนี้นะครับ ท่านก็จะพบว่านะครับ สังเกตตรงนี้ก่อนนะครับ ที่เลือกเป็นกราฟแท่งเพราะว่าสังเกตจะให้ท่านสังเกตว่ากราฟที่ติดกันนะครับ ก็คือข้อมูลที่ซ้อนกันนั่นเองนะครับ กราฟจะมาติดกันนะครับ พอกราฟติดกันเนี่ยท่านสามารถติ๊กลงไปที่กราฟแท่งใดแท่งหนึ่งเช่นแท่งนี้นะฮะท่านติ๊กไปที่แท่งนี้นะครับ จากนั้นท่านก็ไป change นะครับ change chart type แล้วก็เลือก stack graph แบบนี้นะครับ คลิกโอเค กราฟก็จะวิ่งขึ้นไปซ้อนกันในลักษณะที่ท่านต้องการได้นะครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ตรงนี้ท่านสามารถจะเลือกเข้าไปเลือกนะครับ หรือว่าปรับแต่งก็ได้ยังไงก็ได้นะครับ ทีนี้แต่งได้แล้วนะครับ ก็จะได้สิ่งที่ท่านต้องการออกมา ข้อสังเกตคือถ้ากราฟนะครับ จะซ้อนกันได้นะครับ ข้อมูลตรงนี้ต้องควรจะเรียงลงมานะครับ เรียงกันลงมาแบบนี้ต้องจัดแบบนี้นะครับ ก็ลองนำไปปรับใช้กันดูนะครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ